วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้นำผ้าพระกฐินพระราชทานมาถวายที่วัดแหลมพ้อ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ซึ่งปีนี้เราได้ขอผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อเป็นมงคลกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและ ทางวัดเกาะยอด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมเราก็มีในช่วงเช้าที่เราอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานมาทางน้ำนะคะ ช่วงบ่ายเราก็จะมีพิธีถวายผ้าพระกฐินกันนะคะ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่เราชาวราชภัฏสงขลาและชาวชุมชนหน่วยราชการต่างๆ ในจังหวัดสงขลาจัดให้มีพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานณวัดแหลมพ้อในวันนี้ค่ะ